รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความรักที่สวยงามในยามที่ได้เจอ เธอคิดจะโอบกอดมันไว้ ทุ่มเทตั้งมากมายให้จนหมดทั้งใจ ขอแค่รักคงอยู่ตลอดไป แต่บางครั้งอาจกลายเป็นความมืดมนหากว่ารักมากล้นจนบังตาเรา ความสวยงามกลับกลายเป็นความปวดร้าวถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรับมันอยู่ไหม ถ้าหากว่ารักแลกมาด้วยลมหายใจ เธอจะบอกอีกไหมว่าคำคำนี้ คือสิ่งที่ต้องการ ถ้าหากว่ารักจบลงด้วยความแค้น เธอจะยังอาแค้นรับมันอยู่ไหม ถ้าหากว่ารักแลกมาด้วยลมหายใจ เธอจะบอกอีกไหมว่าคำคำนี้ คือสิ่งที่ต้องการ
เห็นหน้าลูกครั้งแรกยังเป็นขนาดนี้ ต่อไปจะเป็นขนาดไหนวะเนี่ย
ยอมรับแล้วใช่ไหมว่าจะพาแม่มาลัยหนีตามกันไปด้วย
คุณมาลัยไม่ใช่เมียคุณหลวงแต่เป็นเมียกับผมต่างหาก
ไอ้เด็ด
ทำตัวเป็นผู้ลากมากดีที่แท้ก็แอบคบชู้กับบ่าวในเรือน
ถ้าคุณมาลัยทิ้งกับผมเมื่อไหร่ก็ผมจะแฉความลับคุณหลวงทั้งหมด
และที่ผ่านมาระหว่างฉันกับเดชมันคืออะไร
ก็ผมแค่ฝืนใจทำตามหน้าที่เพื่อตอบแทนบุญคุณคุณหลวง
เสร็จแล้วกางผ้าสี่มุมให้เท่ากันนะ
เจ้าค่ะ
อ่ะกำห่อผ้าอะไรเหรอจ๊ะ
เสื้อคุณหลวงนะขอรับ เห็นว่าเลอะดินแล้วซักไม่ออก เลยจะให้กระผมเอาไปเผาทิ้งนะขอรับ
อืมขอฉันดูหน่อยสิ
อ้าวนางอวน เป็นอะไรเดินหน้าตาตื่นมาเนี่ย
คุณมาลัยเจ้าค่ะ
หืม
แย่แล้วเจ้าค่ะ
มีอะไรอ้วน
บ่าวคุณบุหงามาบอกว่าคุณบุหงาไม่กลับเรือนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเจ้าค่ะ
บ่าวคุณบุหงาอยู่ไหน
ทางนี้เจ้าค่ะ
คุณบุหงาไปไหนวะ
จะรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ย เองนี่
ก็อย่างที่เดชบอกนั่นแหละ ว่าฉันไม่สบายก็เลยกลับมาก่อน ฉันก็ไม่ได้สนใจหรอกนะว่าแม่บุหงาจะอยู่หรือกลับตอนไหน ที่ยังไม่กลับเรือนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะไปค้างอ้างแรมแม่ผู้ชายคนไหนก็เป็นได้ แม่มาลัยกังวลมากไปหรือเปล่า
คุณหลวง ไปทำอะไรมาเจ้าคะ แผลเต็มไปหมดเลยอะ
เมื่อวานรถลากที่ฉันนั่งอ่ะมันสะดุดหินจนล้มน่ะ
ตายแล้ว เจ็บมากไหมเจ้าคะ ให้ฉันช่วยทายาให้ไหมเจ้าคะ
ไม่เป็นไรหรอกแผลถลอกนิดๆหน่อยๆอ่ะ ขอบใจนะ
มีหน้าล่ะ คุณหลวงถึงได้ให้ก่ำเอาเสื้อไปเผาทิ้ง น่าจะเลอะมากอยู่
ใช่ ทั้งเลอะทั้งขาดเลยแหละ ฉันเห็นเป็นชุดทางการก็เลยให้เอาไปเผาทิ้งใครจะได้ไปใส่ต่อไม่ได้ เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนนะสายแล้ว
เจ้าค่ะ
คุณบุหงา คุณบุหงา
คุณหลวง
คุณหลวง ทำไมคุณหลวงต้องทำอย่างนี้ด้วยขอรับ แค่นี้เรื่องมันยังเลวร้ายไม่พอหรือขอรับ
ก็เดชนั่นแหละ เป็นคนเริ่มเรื่องเองฉันบอกแล้วใช่ไหมให้กลับไปคุยกันที่เรือน
คุณหลวงมอบตัวเถอะขอรับ
ไม่ ถ้าฉันต้องติดคุกสู้ยอมตายถ้าดีกว่าถอยไป
เดชจัดการต่อแล้วกัน ฉันจะรีบกลับเรือน เดชจำไว้นะ ว่าเรื่องทุกอย่างในคืนนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อโหสิกรรมให้กับผมด้วยนะขอรับ คุณบุหงา
เด็ด ไอเด็ด
เฮ้ย มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงข้าตกใจหมด
เอ็งนั่นแหละข้าเรียกตั้งหลายทีทำไมไม่ขานฮะ นั่งเงียบๆทำอะไรตรงนี้คนเดียวงานการไม่ออกไปทำ
ข้าไม่สบายว่าจะเข้าไปนอนพัก ตกลงเองมาหาข้ามีเรื่องอะไรเนี่ย
ตำรวจตำรวจมาแจ้งเรื่องคุณบุหงา
มีคนเจอศพคุณบุหงาแล้วงั้นหรือ
ทำไมเองถึงคิดว่าคุณบุหงาตายแล้ว
ก็ ก็เองบอกว่าตำรวจมาแจ้งเรื่องคุณบุหงา แล้วก็ทำหน้าอย่างมีใครตายอย่างนั้นแหละ
เธอยังไม่ตายแต่เธอถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
เกิดอะไรขึ้นกับแม่บุหงาหรือเจ้าคะ
ทางตำรวจคาดว่าคุณผู้หญิงโดนชิงทรัพย์ขอรับ เพราะว่ามีบาดแผลที่บริเวณศีรษะ และของมีค่าที่ติดตัวก็หายไปทั้งหมด
แล้วตอนนี้แม่บุหงาอยู่ที่ไหนเจ้าคะ
คนร้ายคงคิดว่าคุณผู้หญิงตายแล้ว เลยนำร่างมาทิ้งไว้ที่นี่ขอรับ โชคดีที่คุณผู้หญิงยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ทางตำรวจส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วขอรับ
แม่บุหงา ไม่น่าเลย
คุณมาลัยอย่าคิดมากเลยเจ้าค่ะ คุณบุหงาถึงมือหมอแล้วก็น่าจะปลอดภัยนะเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอตัวไปหาแม่บุหงาที่โรงพยาบาลก่อนนะเจ้าค่ะ
ไปเจ้าค่ะ
โถแม่บุหงาฟาดเคราะห์จริงๆ
คุณบุหงาเป็นคนรู้จักของฉันแล้วก็คุณหลวงแถมยังมามีเรื่องในคืนวันสวดของเจ้าคุณพ่ออีก ต้องตามจับคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดเข้าใจไหม
ขอรับคุณพระ ทางตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ขอรับ
เสียเงินเสียทองเท่าไหร่ฉันไม่ว่าแต่ต้องจับคนร้ายมาลงโทษให้ได้ กล้าดียังไงเนี่ยมาทำร้ายแขกในงานศพเจ้าคุณพ่อของฉัน
ถ้าอย่างนั้นกระผมคงต้องขอสอบปากคำบ่าวของคุณหลวงทุกคนที่ไปในงานศพเมื่อคืนด้วยนะขอรับ
ได้สิ บ่าวที่เรือนฉัน ไว้ใจได้ทุกคน เดช เป็นธุระให้ฉันที
ขอรับ เชิญทางนี้ขอรับ
โถแม่มาลัย อย่าคิดมากไปเลยนะ ร้องไห้มาทั้งวันแล้ว อย่างน้อยเนี่ยแม่บุหงาก็ไม่ได้ตายไปซะหน่อย
แม่บุหงารอดตายจากการถูกทำร้าย แต่กลับไม่ได้สติ
โถแม่คุณ
นี่ต้องนอนเป็นผักเป็นหญ้า จนถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เสียดายน่าจะตายไปให้รู้แล้วรู้รอดฉันจะได้จัดงานฉลอง
นี่หล่อน จิตใจหล่อนทำด้วยอะไรเนี่ยฮะถึงพูดจาแบบนี้ได้
อ้าว ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ก็ในเมื่อฉันรู้สึกสะใจอย่างที่ฉันคิดจริงๆ
คนเจ็บเจียนตาย หล่อนยังพูดจาเยาะเย้ยได้ จิตใจหล่อนนี่มันคงจะดำสนิทจนเกินจะเยียวยาซะละมั้ง
โถแม่มาลัยดูสิร้องไห้จนตาช้ำไปหมดแล้ว น่าสงสารจังเลย ฉันขอโทษนะจ๊ะที่เข้ามาหาเรื่องไม่รู้จักเวล่ำเวลาเดี๋ยวฉันช่วยปลอบใจให้นะจ๊ะ สม น้ำ หน้า ใครถีบกูวะกูเอง เฮ้ย อีมาอะไรอีมาอะไรมึงกล้าตบกูเหรอ มึงเคยได้ยินคำนี้ไหมไม้ล้มข้ามได้ คนล้มห้ามข้ามเว้ย ปล่อยกู ปล่อยกูอีมาอะไรมึงบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย
คุณมาลัยคุณมาลัยเจ้าค่ะ
ไม่ต้อง ปล่อยให้นางลำเพยเจอฤทธิ์ของแม่มาลัยบ้างจะได้เข็ด จะไปไหนก็ไปปะ
เจ้าค่ะ
ปล่อยกูอีบ้าอีบ้า อีบ้าออกไปไปด้วยคุณหลวงคุณหลวงต้องจัดการนางมาลัยให้ลำเพยนะเจ้าคะ ดูมันทำกับลำเพยสิช้ำขนาดนี้จะหายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ
แล้วแม่ลำเพยเนี่ยจะให้ฉันจัดการยังไงล่ะ
ลงโทษมันยังไงก็ได้เจ้าค่ะไล่มันออกไปจากเรือนได้เลยยิ่งดี
แต่ว่าเรื่องนี้ฉันว่าแม่ลำเพยเป็นคนผิดนะ แม่ลำเพยไปหาเรื่องแม่มาลัยตอนที่เขากำลังเสียใจอยู่โดนแค่เนี่ยยังถือว่าน้อยไปด้วยซ้ำ
นี่คุณหลวงจะเข้าข้างนางมาลัยเลยเจ้าค่ะลำเพยไม่ยอมนะเจ้าค่ะ โอ๊ย
อย่าคิดว่าถือไพ่เหนือกว่าแล้วฉันต้องยอมเธอไปตลอดนะ ถ้าฉันหมดความอดทนกับเธอเมื่อไหร่ เธอได้เห็นดีกับฉันแน่
โอ๊ย
เอาเงินนี่ไปทำแผลที่เหลือถือว่าเป็นค่าทำขวัญแล้วก็เลิกสร้างเรื่องปวดหัวให้ฉันได้ละ
คนบ้านนี้มันเป็นบ้าอะไรกันไปหมดวะ
หมอว่าไงบ้างหรือขอรับคุณมาลัย
หมอบอกว่า แม่บุหงาโดนทำร้ายที่หัวอย่างหนัก ต้อง
แปลว่าคุณบุหงา ต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิตงั้นหรือขอรับ
จ้ะ หมอบอกว่าไม่รู้จะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ ถึงฟื้นขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่า จะเหมือนเดิมหรือไม่ แต่โชคดีที่แม่บุหงามีสมบัติเยอะพวกญาติๆก็เลย ผลัดกันมาแวะเวียนดูแล
คุณบุหงา
คุณหลวง
เดชจำไว้นะว่าเรื่องทุกอย่างในคืนนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อโหสิกรรมให้กับผมด้วยนะขอรับคุณบุหงา
เดชไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกับแม่บุหงา จะขออโหสิกรรมทำไม
ฉันไม่ยอมคุณหลวงเดชเป็นของฉันคนเดียวฉันไม่ยอมให้เดชไปไหนทั้งนั้นน่ะ คุณหลวง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง แปด ครับ
ฉันแค่ทำสิ่งนี้ที่ใจ ต้องการเหลือแค่เธอจะยอม รับมันไป